โอเคครับ เดี๋ยวเราจะไปแกล้งไอ้แม็กนะเราจะไป นี้เราก็มาตอน สวัสดีครับตอนนี้เราก็มาตลาดไปที่เรียบร้อยเดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันดีกว่าวันนี้เรากลับมากับนายแม็ก <laughs> นายแม็กอะเดี๋ยวเราจะไม่ถ่ายนายแม็กนะเพราะว่านายแม็กมันไม่อยากเข้ากล้องเท่าไหร่เดี๋ยวโอเค แล้วตัดจบไปตอนกลับบ้านเลย let's go ฮะ มึงว่าอะไร <laughs> มึงว่าอย่าง ไปไป เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาบอกกันตัน เดี๋ยวเรารอไอ้แม็กมาก่อน ไอ้แม็กมันไม่ไอ้แม็กมันไม่เข้ากล้องนะเดี๋ยวเราขอไม่ถ่ายมันดีกว่า เดี๋ยวฟังฟังมันพูดไปว่ามันจะโม้อะไรต่อมา <laughs> โอเคโอเค มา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 คุยกับมันดีกว่าแม็กแม็กมาแม่ โอ้ ไอ้สัสเดี๋ยวกูถ่ายอะไรไม่ได้คนมองเลยใช่ เขาสงสัยอะไรท่านผู้ชมคอมเมนต์มาที่เขาสงสัยอะไรเดี๋ยวจอดคุยกับแม็กกันจอดก่อนจอดก่อนแม็ก จอดก่อนเพื่อน ไปแซ่ ไปแซ่แม็ก บ้า ไปแล้วไปแล้ว เออ เออว่าแต่เพื่อนกูไม่มีเพื่อนวะ ไปนั่งเล่นกับมันดีไหมวะสักหน่อยดิสักหน่อยแล้วกันเดี๋ยวไปนั่งเล่นกันมันสักหน่อยแล้วกันนะ โอ้ยแค่ อือหือ โอเคตอนนี้เดี๋ยวเรามาหาแม็กดีกว่าเราไม่อยากให้เพื่อนมันอยู่คนเดียวเออ เฮ้ยจอดข้างมันดีกว่าว่าจะได้ถ่ายรูปง่ายๆด้วย เออจะแค่จอดข้างกันคันเนี่ยเออจอดข้างกัน อืมเดี๋ยวเรามาดู บักแดงนี่บักแดงกับกับอีอีชื่อชื่อรถมึงชื่ออะไรวะไอเสียแม็ก อะ ชื่อรถมึงชื่ออะไร อ้าวไอ้เหี้ย เรียกขอเรียกรถมึงว่าอีอีร้อยยี่ห้าเอ้ยไม่ไม่คือว่ะอีหัวเถิกแล้วกันนะเพื่อนกูขอเรียกเรียกรถมึงว่าอีหัวเถิก แล้วผู้ชมจะเห็นได้นะว่าว่าไอไอแม็กมันออกคลิปเราแต่ก่อนแล้วนะเออแต่ว่ามัน มัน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 น่าจะอายกล้องแหละเพราะว่าเพราะว่ามันจะคิดว่าเวลาถ่ายแล้วมันเออ <laughs> ใช่ไหมใช่ไหมมึงอย่าหลบกล้องดิมึงไม่เออเลยเพื่อนมึงทำหน้าตาเอออะไรมัน เลยเป็นอย่างนั้น นี่ครับ ตอนนี้เรามาเล่นโรงเรียนมันอยู่โรงเรียนลาดนครครับ เรามีอะไรวะ What the fuck เฮ้อไอพีบักพีป่ะ ผู้ชม เดี๋ยวไว้คลิปหน้าเราจะมารีวิวรถมันนะ แต่ว่าแต่ว่าให้มันแต่งรถเต็มก่อนนะ เพราะว่าถ้าตอนนี้รถมันเดิมๆมันไม่มีอะไรแต่งไง มันจะได้รีวิวน้อยนะ ต้องต้องรอให้มันแต่งรถก่อนเดี๋ยว ถ้ามันแต่งเต็มเมื่อไหร่เดี๋ยวเรามารีวิวรถมันแน่นอนนะ เออ ส่วนรถเราไม่ต้องรีวิวหรอกแม่งเดิมอยู่นี่แหละ ฮะ เมียน แม็กมึงหนึ่งคู่แนมเลยนะคู่แดกเขาอยู่ <laughs> เดี๋ยวพนาเดี๋ยวพนาพนาพนา อ๋อ ต้องพูด แหวะ ไอ้เหี้ยแม็กมึงทำเหี้ยอะไรอยู่แม็กปวดขี้เหรอ <laughs> มึงปวดขี้เหรอ <laughs> ไอ้เหี้ยแม็กปวดขี้นะท่านผู้ชม โอเคโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเรามานี่กันดีกว่านะครับท่านผู้ชม โอเคครับ เดี๋ยวเราจะไปแกล้งไอ้แม็กนะเราจะไปเคาะประตูเล่นๆนะเออ เราจะดูว่ามันเป็นยังไง เบาๆเบาๆ
แม็กทำอะไรไว้ใช่ไหม แม็กทำอะไรจุดๆคนเดียวไว้
เฮียแม็ก แม็ก มึงทำเฮียอะไรคนเดียว บอกกูดิว่ามึงทำอะไร ไม่บอกไม่บอกเดี๋ยวกูแอบถ่ายมึงนะ <laughs> ถ่ายอยู่กันแล้วเว้ย เครื่องแม่งร้อนทิบหายเลยท่านผู้ชม แม่ง รถก็ไม่ใช่รถผมอีกนะท่านผู้ชม รถก็เสียงเป็นรถลุง โอ้โหอะไรวะ กลับหรือยังกลับหรือยัง ไปกลับไปไปโรงเรียนเลยเพื่อนนะไปไปโรงเรียนท่าน โรงเรียนโรงเรียน ไปโรงเรียนได้เพื่อนไปกลับหน้าโรงเรียนเลยออกซอยหน้าโรงเรียน เดี๋ยวกูไปถ่า โอเคนะครับท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวเราจะไปนู่นกันเลยดีกว่า ใครนั่งดูกูวะ ไอ้เชี่ยแม็กนี่นั่งอยู่เลย โอ้โหเชี่ยเป็นไข้ มาแล้วมันมาแล้วมันอยู่นู่นนะท่านผู้ชม มาแล้วโคตรเท่เลย อย่างเท่อย่างเท่ โอ้โหแม็กแม็กเท่ชิบหายเลยมึงอะ ไปแม็กกลับบ้านไป โอเคครับ แม็กบอกจบคลิปหน่อยดิไอ้เหี้ย โอเคมันไม่บอกมันอายกล้องเฉยๆ เออแล้วก็จะพยายามถ่ายบางตอนแล้วกันนะ เห็นหน้ามันหน่อยก็ดีแหละเออดีกว่าไม่เห็นหน้า <laughs> เออ แหม ท่านผู้ชมท่านผู้ชมรู้ไหมตอนที่อยู่ในห้องน้ำอ่ะมันผมว่ามันไม่ได้เอออย่างเดียวผมผมว่ามันไม่ได้เออแต่ว่ามันทำอย่างอื่นอ่ะ อ่าเดี๋ยวผมให้ท่านผู้ชมไปคิดเอาแล้วกันนะว่ามันทำอะไร ไม่ มันไม่ได้ทำอะไรมั่วสุมอะไรอย่างนั้นหรอกนะครับท่านผู้ชม เอา มันไม่ได้ทำอะไรมั่วสุมอะไรขนาดนั้นท่านผู้ชมมันไม่ได้ทำอะไรเลย มันน่าจะ <laughs> มันน่าจะ มันน่าจะเอ่อเล่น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  เอ่อมันน่าจะชมชวนะครับท่านผู้ชมชมวิวชมวิวเออคิดไปทั่วแล้วท่านผู้ชม โอ้อะไรวะ โอเค ถึงบ้านแล้วเดี๋ยวเรากลับบ้านกันก่อนนะครับ โอเคสำหรับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ผมด้วยนะครับผม ก็ สำหรับคลิปนี้ Wutzy Story ก็จบเพียงเท่านี้ครับผม ไปแล้ว บ๊ายบาย